ห้ามห้ามวันนี้อยู่ที่ฮาน่าปิ้งย่างฮาลาลนะครับผมเสรีไทยซอย 53 นะ ร้านปิ้งย่างฮาลาลที่แบบโอ้โห ของกินเยอะมากเพื่อนๆ ดูบรรยากาศ โต๊ะเตอะเต็มไปหมดเลยนะครับผมใครสายเนื้อห้ามพลาดนะ นับดูเอาแล้วกันนะว่ามีเนื้อให้เราเลือกกินกี่แบบนะจ๊ะ ร้านอยู่ที่ซอยเสรีไทย 53 นะครับผมแถวบึงกลุ่มนะจ๊ะ ไม่ไกลจากมีนบุรีเท่าไหร่นะครับผมร้านนี้มี GPS ตั้งไปดูได้เลยนะ เพื่อนๆดูของกินแล้วกันเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยละลานตาไปหมดเลย อันไหนที่หมดเยอะหน่อยก็แปลว่าอันนั้นน่าจะอร่อยนะครับผมเราเดาได้ไม่ยากนะจ๊ะผม อันนี้วันที่ผมไปเนี่ยเป็นวันที่แบบโอ้โหฝนตกแบบตกหนักมากแบบตกกระหน่ำเลยนะ ขับรถนี่มองทางไม่เห็นเลย แต่เนื่องด้วย อยากจะไปกินไงอยากจะไปลอง ของเขาเยอะสมชื่อจริง ๆ เลยนะครับผมได้ข่าวมาว่าของเยอะมากนะ ดูนะครับผมเนี่ย มีลูกชิ้นนะครับผมมีไก่แผ่นนะครับผมปูอัด โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัดคนละเพลง <laughs> นี่นะครับ มียันชีสเนี่ยนะ ร้านนี้นะครับผม มีน้ำซุปให้เราเลือกหลายน้ำมากเลยนะครับผมถ้าเป็นหม้อชาบูนะ มีเตาให้เราเลือกประมาณ 3-4 อย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นผักนะเพื่อนๆนะ นี่ครับโซนอาหารทะเลนะมีหอยนะหอยหวานเขาตัวใหญ่มากเพื่อนๆดู นี่นะครับดึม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 ปลาหมึกกุ้งจริง ๆ ของที่ดูเหมือนว่าจะหมดนะครับผมจริงๆเขาเติมให้นะครับผมแต่วันนี้ผมไปฝนตกแล้วก็คนเข้าร้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็เลยเนี่ยแบบ ได้ถ่ายแบบดูโล่งๆหน่อยนะแต่ของกินเขาเยอะมากปลาหมึกมีทุกรูปแบบเลยนะเพื่อนๆปึ๊บเข้าไปในมือมียันหมึกอะไรนะเขาเรียกหมึกวงป่ะอันนี้หมึกเป็นตัวเลยนะครับผมของตัดกำลังก็มีเยอะมากนะมีต้มเล้งมีเอ็นตุ๋นมีแกงเขียวหวานอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีทุกวันหรือเปล่านะเขาอาจจะสลับหมุนเวียนไปก็ได้นะแบบไม่ให้เบื่อนะเนี่ยมีกุ้งผัดพริกเกลือนี่ผัดผงกะหรี่นะครับผมของตัดกำลังเยอะอยู่เด้ออันนี้ไม่รู้อะไรรู้แต่ว่าอร่อยเนี่ยคล้ายๆกับส้มตำทอดมั้งหรือว่าเป็นยำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นี่นะครับของทอดก็มีตามนี้เลยตึบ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  เนี่ยมีข้าวผัดมาให้ด้วยนะจริงๆข้าวผัดน่าจะมีทุกที่แหละเนาะอันนี้มีหยกนะครับผมนี่ใครสายแซบมานี่เลยส้มตำจะส้มตำส้มตำลาบน้ำตกเขาก็มีให้นะจ๊ะลองเอาเนื้อสไลด์มาทำน้ำตกนี่อร่อยเหมือนกันนะน้ำดื่มก็ตามนี้เลยมีน้ำอัดลมให้นะครับผม ไอศครีมดูสงสัยสตรอเบอรี่จะอร่อยนะหมดก่อนเพื่อนเลยนะครับผม <laughs> ผลไม้ดูร่อยหรอหน่อยนะเพราะว่าคนน้อยนะน้ำจิ้มมีประมาณ 5-6 อย่างให้เพื่อนๆได้เลือกกินนะส่วนตัวผมเนี่ยชอบน้ำจิ้ม สุกี้กวางตุ้งนะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มงาดำของขอโทษทีงาขาวของเขานะ อันนี้เป็นของหวานล้างปากนะเพื่อนๆพวกน้ำแข็งใสนู่นนี่นั่นนะ เนี่ยมียันอะไรข้าวโพดอบเนยนะครับผมอันนี้เปิดมาดูนิดนึงขนมจีบนะกดอุ่นได้นะครับเรากดอุ่นได้นะ โอ้ยนี่เลยสนุนราคาผู้ใหญ่นะ299นะครับ บวกน้ำ refill 49 บาทนะครับผม เตาย่างฟรี 1 เตานะจ๊ะ แล้วก็เพิ่มเตาก็คือ 69 บาท เนี่ยน้ำซุปมีทั้งหมด โอ้โหสามน้ำซุปมั้งเนี่ย แต่ต้มยำเผ็ดมากนะ ผมบอกก่อนส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัว ก็ไม่ผิดหวังยังไงก็เพื่อนๆไปลองชิมนะ ใครมีร้านไหนอยากให้ไปก็บอกได้นะจ๊ะ ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ I love you.